โอเคสวัสดีครับก็มา ทำแลบกันต่อนะครับผม เอ่อก็จะทำต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูใน ช่อง YouTube ก่อนนะครับว่าคลิปที่แล้วผมทำอะไรไปนะครับ นี่นะครับ เป็นคลิปการตั้งค่า เพื่อที่จะ ดูกล้อง เอ่อ Hiview นะครับผ่าน domain thddns ตัวนี้มานะครับ ก็แลบเนี้ยเราทำเสร็จแล้วนะครับเราสามารถทดสอบการดูกล้องออนไลน์ Hiview ผ่าน domain thddns แล้วก็ ดูผ่านโปรโตคอล อาร์ ที เอส พี ได้นะครับผมก็จบแล้วนะครับทีนี้ผมจะมาต่อกันในคลิปนี้คือ เราจะทำการดึงภาพกล้องนะครับจาก ที่อยู่หลัง domain thddns เนี่ยครับผ่าน Internet มานะครับแล้วก็ มาทำการบันทึกที่ ฝั่ง NVR ซึ่งอยู่คนละเน็ตคนละคนละวงกันนะครับผมก็ถ้าดูจากรูปภาพก็คือตัวนี้นะครับ เครื่องนี้จะไม่ทำอะไรครับก็คือแค่เสียบสายเฉยนะครับเสียบสายแล้วก็รับเน็ตธรรมดานะครับไม่ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับ โอเคให้ดูบนหน้าจอก่อนดีกว่านะครับว่า อันนี้ครับผมนี่คือ เครื่องที่อยู่ฝั่งอินเทอร์เน็ตอีกเจ้าหนึ่งนะครับผมก็แค่รับเน็ตปกตินะครับไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ ไม่ได้ fix อะไรไว้นะครับเปลี่ยนแค่พอร์ตอย่างเดียวนะครับไม่ให้ซ้ำกับ ของเราเตอร์ครับผมก็คือตั้งค่าแค่นี้นะครับ โอเค ทีนี้อ่ะผมผมเพิ่ม option ขึ้นมานะครับด้วยด้วยการ add กล้องจาก domain thddns นะครับผ่านเน็ตมา มาโชว์ภาพกล้องบนตัว NVR นะครับแล้วก็ เอากล้อง IP อีกสองตัวนะครับก็ ทำการ forward port ผ่าน MikroTik นะครับผ่าน Internet ของ True นะครับแล้วก็มาบันทึกบน เอ่อ NVR อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ก็ผ่านเน็ตที่เป็น เอ ไอ เอส กับ สาม บี บี นะครับทำการ load balance กันนะครับผมโอเค เราจะทำให้ดูขั้นตอนกระบวนการตรงนี้นะครับว่าเราจะ add กล้องข้ามสาขามายังไงนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับจะจะต้องเป็น ผมทดสอบด้วยกล้องโรงงานเดียวกันนะครับก็คือเป็นกล้อง Hiview โรงงาน TVT นะครับ ฝั่งที่มาจาก MikroTik เนี่ยจะมีสองตัวนะครับแล้วก็ มา add บน NVR ซึ่งอยู่เน็ตคนละวงวงกันนะครับผมโอเคตอนนี้เรามาดูก่อนว่า ผมตั้งค่าตรงไหนไว้นะครับ ก็อย่างเช่น โอเคตอนนี้ผมอยู่อินเทอร์เน็ต เช็คจากเว็บ Who is my ไอ เอส พี นะครับผมอยู่เน็ตของ True นะครับก็คือตามไดอะแกรมนี้นะครับ ผมอยู่เน็ตของของ True โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายตัวเองนะครับมา บนเนี้ยผมจะมีกล้องทั้งหมดอยู่สองตัวนะครับให้ดูไดอะแกรมให้ดูรูปภาพนะครับ ก็คือเป็นกล้องสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู ผมก็ทำการ forward port ใน MikroTik นะครับ กล้องนี่ฮะตั้งแต่ตัวนี้นะครับถึงตัวนี้นะครับ ก็ forward port เอช ที ที พี นะครับ port data port นะครับ ทั้ง สอง ตัวก็ สี่คำสั่งนะครับทำบน MikroTik หรือจะทำบนเราเตอร์ของเอ่อ ไอ เอส พี ก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมทดลองด้วย MikroTik นะครับ ก็ลองดูภาพกล้องก่อนนะครับว่าขึ้นอะไรบ้างนะครับ ผมก็เข้าด้วย ไอ อี เดี๋ยวเราเช็คภาพจากฝั่ง local ที่เป็นวง True ก่อนแล้วกันนะครับ เอช ที ที พี colon slash หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดเก้าเก้าจุดสองสี่ห้า colon เก้าเก้า ผมใช้รหัสผ่านเป็น default อยู่นะครับ โอเค อ่าผมนี่คือกล้องตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ ต่อไปตัวที่สองครับ โอเค เอ่อสองสี่สามนะครับสองสี่สามเก้าแปดอีกตัวหนึ่งครับ มาแล้วครับตัวนี้นะครับ ก็จะมีกล้องอยู่สองตัวนะตอนนี้นะครับที่ผมเอาใช้ทดทดลองนะครับ ให้ดูภาพนี่นะครับ นี่ครับบวกมือหน้าหน้ากล้องโอเคเราจะเอาสองตัวนี้ไป add เราจะเอากล้องสองตัวนี้นะครับวิ่งผ่านไฟเบอร์ของ True นะครับ แล้วก็ไป add บน ดี วี อาร์ ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้มันทำหน้าที่เป็น load balance อยู่นะครับ รับเน็ตมาสองเจ้า เอ เอส กับ สาม บี บี นะครับ มาทำ load balance failover กันนะครับ โอเค ลองดูการตั้งค่าพอร์ตดูนะฮะว่าผ่านไหมนะครับ พอร์ตที่ต้องใช้คือเอ่อเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ผ่านครับผมอ่าครับ ตัวแรก เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ด ผ่านนะครับ ต่อไปครับ อีกพอร์ตนึงที่ต้องใช้งาน เก้าศูนย์ศูนย์แปด ผ่านครับผมอ่าการ forward port ผ่านนะครับ มีอะไรอีกที่ต้องใช้ผมเช็คเผื่อแล้วกันนะครับ เก้าแปด นะครับ web port เก้าแปด ผ่านครับ เก้าเก้า เช็คพอร์ตผ่านครับ โอเคนะครับ ผ่านหมดทีนี้ เดี๋ยวเราจะทดสอบด้วยการผมจะมาต่อ Internet มาต่อกับหลังตัวเราเตอร์ฝั่งนี้นะครับ โอเค ผมก็สลับเน็ตครับ ตอนนี้ผมผมต่อเน็ตที่เป็น ผมก็ปิด สายแลนครับแล้วก็มาเปิด Wi-Fi นะครับ เปิด Wi-Fi ขึ้นมาครับ เชื่อมต่อแล้วครับผมทดสอบดูว่าผม เน็ตจากฝั่งไหนนะครับผมก็มาที่ Who is my ไอ เอส พี ครับกดเช็ค ตอนนี้ผม เราเตอร์เนี่ยมันเชื่อมต่อให้กับเป็นเน็ต สาม บี บี อยู่นะครับ เป็น สาม บี บี อยู่นะครับมันอาจจะตัวนี้เป็นเป็นลิงก์หลักนะครับเป็นลิงก์หลักตัว NVR เนี่ยจะเป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดสองสองสองจุดหนึ่งหนึ่งหก นะครับอ่าซึ่งจะตรงกับบนหน้าจอเครื่องนี้นะครับ นี่นะครับดูที่เมาส์นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองสองสองจุดหนึ่งหนึ่งหก ผมลอง access เข้าตัว ดี วี อาร์ ดูนะครับ เข้า NVR จุดสองสองสองจุดหนึ่งหนึ่งหก โคลอนแปดสี่ตัว มาแล้วครับ มันเตือนว่ารหัสผ่าน default ไม่ปลอดภัยไม่เป็นไรครับผมทีหลังครับ ตอนนี้ยังไม่มีภาพขึ้นมาเห็นไหมครับ ภาพยังไม่ไม่โชว์นะครับ กล้องก็ยังไม่ถูก add บนนี้เห็นไหมครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองทำกด add บนหน้าจอเครื่องกล้องดูก่อนนะครับเครื่อง NVR นะครับผมก็มาที่ หน้าจอเครื่อง NVR ครับ ตอนนี้ผมต่ออินเทอร์เน็ตฝั่งนี้แล้วนะครับฝั่งที่เป็น สาม บี แล้วนะครับผมผมจะมาที่เครื่อง NVR นะผมก็ มาดูที่บนหน้าจอนะครับโอเค ตรงนี้นะครับผมจะอยู่ ผมจะ config บนนี้แล้วนะครับบน NVR แล้วนะ ก็ เปิดขึ้นมาครับมาที่เมนูแรกครับ เมนู กล้องนะครับ แล้วมากดบวกครับ ผมเพิ่มแบบการกำหนดเองนะครับผมก็เลือกเป็นโดเมนครับ เพิ่มโดเมนเสร็จนะครับผมก็ เช็คให้เช็คให้ตรงนะครับก็คือเป็นโดเมน ฝั่งนี้นะครับนี่โดเมนฝั่งนี้นะครับที่เป็นสาขาสองนะครับผมตั้งชื่อว่าสาขาสองครับ ก็กดตกลงไปนะครับ ส่วนพอร์ตเนี่ยนะครับ มันต้องเป็นพอร์ตที่เรา forward port ผ่านโดเมนของ เอ เอส ครับก็คือเป็น พอร์ต นี่ครับผมเป็นหกหกห้าสี่นะครับ หกหกห้าสี่นะครับเพราะว่าเราใช้ โปรโตคอล default ของ ของตัวกล้องนะครับคือคือโปรโตคอล เอ แซด King นะครับต้องใช้พอร์ต Data Port กรอกรหัสผ่านครับ โอเคเสร็จแล้วครับก็ทดสอบครับ กดทดสอบก็ได้นะครับหรือว่ากดเพิ่มก็ได้นะครับผมกดเพิ่มไปเลยเพราะมั่นใจว่ากรอกถูกแน่นอน อ่ามันบอกว่ารหัสผ่านผิดครับเอาใหม่ครับเข้าไปแก้ไข
ผมกรอกรหัสผ่านผิดครับเอาใหม่ครับ
เดี๋ยวทำให้ดูบน การ add ด้วยการกดบนหน้าเครื่อง NVR ก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นการ ทำบนผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ จะเร็วกว่า ผมสามารถ Copy วางได้นะครับ รอสักครู่ครับ รอการออนไลน์ครับ
รอสักครู่ครับ
ตอนนี้มันกำลัง sync ครั้งแรกอยู่นะครับอ่าสถานะมาแล้วครับ ภาพตัวอย่างดูดิครับ ภาพอะไร นี่ครับผมกล้อง กล้องที่อยู่บน ที่โต๊ะ อีกที่หนึ่งนะครับไปดูภาพจริงครับ ภาพหน้าจอใหญ่ นี่ครับ ผ่านแล้วครับ เราสามารถที่จะดึงกล้องจากอีกที่หนึ่งผ่านโดเมน ซึ่งเป็น ไอ พี แบบ private มาได้นะครับ คือตามไดอะแกรมเลยครับ เป็นโดเมน private นะครับ เราดึงมาได้นะครับ มา add อีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ ก็จะสามารถเอามาบันทึกสำรองนะครับ แล้วก็เอามามอนิเตอร์ฝั่งนี้ฝั่งขวามือได้นะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยการ เอ่อ add channel สอง กับ สาม นะครับ ด้วย กล้อง สอง ตัวนี้นะครับ ผ่าน MikroTik นะครับ ผ่าน อินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ของ True นะครับ เพื่อเอามาโชว์บน สอง จอนี้นะครับ โอเค จากไดอะแกรมเรา add จาก True มาใส่บน สาม บี บี นะครับ ผมก็เปิด หน้าเว็บ เบราว์เซอร์ของตัว NVR ขึ้นมาครับ ลองกด refresh ลองเช็คบน ไอ อี ก่อนนะครับ บน ไอ อี ก็จะมีภาพกล้อง Channel หนึ่ง เห็นไหมฮะ ตรงกันนะครับ ผมก็มาที่เมนูแผงฟังก์ชันครับ เมนูกล้อง ครับ ผมก็มากดบวกครับ เพิ่มกล้อง ผมก็กดเพิ่มการกำหนดเองครับ โอเค ผมเลือกเป็นโดเมนครับ เอ่อเป็นโดเมนนะครับ โดเมนฝั่งนี้เป็นอ้างอิงจาก Cloud MikroTik นะครับ ผมก็ นี่ครับ มันมีอยู่แล้ว ผมก็ไม่ต้องไปนั่งพิมพ์เสียเวลาครับ Ctrl C ครับ Ctrl V นะครับ พอร์ต กล้องตัวแรก จากรูปนะฮะ เก้าศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ผมก็กรอกเข้าไปครับ จริงๆมันมีตัวแรกคือ เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ด ก่อน โอเค เอา เก้าศูนย์ศูนย์เจ็ด ก่อนนะครับ จะได้เรียงกัน รหัสผ่าน default อยู่ โปรโตคอลเป็น เอ แซด King ครับ กดเพิ่ม เสร็จแล้วครับ ไปลองดูภาพกัน เดี๋ยวไปรอดูภาพกันสักครู่ครับ ว่าจะมาไหม รอสักครู่นะครับ กล้องยังไม่ออนไลน์นะครับ รอสักครู่ สังเกตที่ช่องหมายเลขสองนะครับ จะต้องมีกล้อง add ขึ้นมานะครับ โชว์ขึ้นมา แต่ครั้งแรกเนี่ยมันจะ sync นานหน่อยนะครับ พอมัน sync มาปุ๊บเนี่ย ภาพมันจะคงที่เลยครับ ไม่ล่มไม่อะไรเลย มาไหม ไม่มาผมไปเช็คการตั้งค่าอีกทีนะครับผมอาจจะกดตั้งค่าผิด เป็นออฟไลน์อยู่ เป็นโดเมนนะครับ รหัสผ่าน ผม Copy โดเมนมาไม่ครบครับ นี่แหละครับ ปัญหาอย่างหนึ่งของการตั้งค่าบางที อย่างเงี้ยครับ เราตกตรงนี้ครับ พวกอักษรพวกอักขระอย่างเงี้ยครับ อ่ะไปไปดูบนหน้าจอครับ ดูตัวนี้ครับ มาแล้ว เห็นไหมครับ เป็นกล้องเบอร์เบอร์นี้ครับ เห็นไหมครับ ภาพบนหน้าจอเป็นภาพมือผมนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับเราจะ add กล้องตัวที่สองครับ คือเป็นกล้องตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ่อ ตัวนี้นะครับ ปัญหาตัวนี้คือว่าถ้าเรา add แบบกล้องเทียตัวอย่างนี้นะครับ ต้องทำการตั้งค่า forward port กล้องแบบรายตัวนะครับ แยกของใครของมันนะครับ ในกรณีที่เราต้องการ add กล้องตรงๆนะครับ ไม่ผ่าน NVR นะครับ ผมแสดงวิธีการ add กล้องแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เป็นรายตัวนะครับไปตัวที่สามครับ Channel สาม ครับ กด add ขึ้นมาครับ กดเพิ่มกำหนดเอง เลือกเป็นโดเมนครับ ใส่โดเมนเข้าไปครับ เป็น cloud ของ MikroTik นะครับ ตัวที่สามคือ เก้าศูนย์ศูนย์แปด นะครับรหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ โปรโตคอล เอ แซด King ครับ กดเพิ่มบันทึกสำเร็จ ไปดูภาพบนหน้าจอนี่ครับ มาแล้ว คือกล้องตัวนี้เห็นไหมครับ กล้องตัวเดียวกันเห็นไหมครับ โอเคครับผม ก็เสร็จครับ เราทดสอบตามไดอะแกรมนี้ผ่านหมดครับผม ก็คือกล้องหนึ่งตัวมาจากโดเมนที่เป็นเอ่อ ที เอช ดี ดี เอ็น เอส นะครับ เป็น ไอ พี private นะครับ กับกล้องสองตัวที่มาจากโดเมน Dynamic นะครับผม เป็น ไอ พี จริงครับ ไอ พี Public นะครับ ก็ส่งภาพมาข้ามเน็ตมา มา add บน NVR ซึ่งอยู่เน็ตคนละวงได้นะครับผม ก็ผ่านนะครับ โอเค จบครับผมคลิปนี้ โอเคครับ ผ่านครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะทดสอบการดูกล้องตัวนี้นะครับ ตัวบนตัว NVR ตัวนี้นะครับ ผ่านโปรโตคอล Streaming Protocol นะครับ คือเราต้องการจะดูดูกล้องนะครับ กับ NVR เนี่ยผ่าน Streaming Protocol นะครับ ปกติเราดูจากแอปใช่ไหมโอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันตามต่อในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นต้องทำยังไงนะครับผม ตอนนี้เรา add กล้องผ่านแล้วครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ